Sunyata viva rupa rupa nabeka sunyata sunyata yanabeka sarupa yarupa sa sunyata ya sunyata sarupa iva iva vijnana samya samskara vijnanam iha shariputra sabadama sunyata lajjana anupana aniduna amala arimala anula aparipuna tasma shariputra sunyatayam na rupa na vijnana na samya na samskara na vijnanam.
อ้าว <laughs> ไหนว่าอะไรโว้ยเดินเหรอ เดินธรรมดา
Samaya tasmana prapti tva balam prajna paramita asritya viharatya chitta avarana chitta avarana nasvita natraso epariyasa patikanda nista nirvanam triyavadya vasita sarva puja prajna paramita asritya anutara samyasa bodhi abhisambuddha tasma jata viyam prajna paramita maha mantra mahadiya mantra anutara mantra asama samadhi mantra sarva dukkha prasamana samyam amityatva prajna paramita mukha mantra tadi diya kati kati kate paragate parasamgate bodhi swaha.
ในจังหวะที่สองเนี่ยเขาจะเดินเร็วกว่าจังหวะที่หนึ่ง จะไม่เดินคล่อมจังหวะทุกเท้าจะตกลงจังหวะตรงจังหวะเสมอทั้งขวาและซ้าย เดินเหมือนคนเดินธรรมดาแต่มีสติรับรู้ แล้วก้าวอย่างมีจังหวะและมั่นคง เดินไปทำงานเดินไปตลาดมีซาวเบ้าฟังเสียบหูเดินแบบนี้ก็ได้เจริญสติ แต่อย่าไปเดินรอยเอิบเฉิบกลางถนนเดี๋ยวรถสิบล้อจะเรียกเอาไปกินนะ บทเพลงบทนี้เป็นการกล่าวอ้างถึงบารมีทั้ง10ทัศและ30ทัศของพระผู้มีพระภาคและพระโพธิสัตว์
ทำมือได้
ขวาใช่ไหม ก้าวแล้วก็ป๊อกให้ขวาเหมือนกัน ป๊อกข้างเดียว โอเคค่ะ
หยุดยกมือไหว้พระกรรมฐานเข้าที่ พอสมควรแก่เวลา เพื่อเป็นการเจริญสติ ประดับไว้ในจิต ในสัญญาคือกระบวนการความทรงจำต่อไปจะปล่อยให้พวกท่านได้เปิดโอกาสได้ถามปัญหา ใครอยากถามอะไรแต่อยากจะบอกว่าสิ่งที่พวกท่านทำเนี่ย มันสามารถทำชีวิตให้เหมือนปกติได้ อยู่บ้านก็เปิดเพลงอย่างเงี้ยเขามีแจกให้นะหลวงปู่ไม่แน่ใจว่าเข้ามาแจกที่นี่หรือเปล่าเทปซีดีอันเนี้ยเขามีแจกให้ เขาแจกกันอย่างทุกเดือนนั่นแหละไม่แน่ใจว่าเขามาแจกให้ที่นี่ด้วยหรือเปล่า เอาไปชวนลูกชวนผัวชวนครอบครัวเดินกันมันทั้งบ้านนั่นแหละ แต่อย่าไปเดินขย่มเท้าปึ๊กปึ๊กปึ๊กกันเดี๋ยวบ้านทรุดมาครู่หลวงปู่นั่งยังรู้สึกเดินแล้วลงส้นกันแถวแถวเป็นแถวแถวอ่ะ จริงแล้วมันไม่จำเป็นต้องถึงขั้นนั้นหรอกเขาเรียกเน้นจังหวะมากไปหน่อย เดี๋ยวก็เข่าทรุด เราก็ ถ้าถนัดจะทำจังหวะที่หนึ่งก็ทำจังหวะที่สองถ้าคนทำจังหวะที่หนึ่งได้แล้วจะทำจังหวะที่สองง่ายจังหวะที่สองเนี่ยถ้าจะให้สมบูรณ์ก็ต้องทำพร้อมกับดีดนิ้วไปด้วย จึงจะเรียกว่าสมบูรณ์คือมีทั้งสติและสัมปชัญญะ แล้วก็ประโยชน์ของการทำอย่างนี้ก็คือทำให้จิตเราไม่มีอกุศลเข้าแทรกแล้วเราจะรู้ทันสภาพธรรมที่ปรากฏ ทางตาเห็นหูฟังจมูกได้ลิ้นรับและกายสัมผัสเพราะสิ่งที่เราทำมันทำให้เราเกิดสติและสัมปชัญญะ สมาธิเป็นของแถม สมาธิเป็นเพียงแค่ของแถมอย่างหนึ่งเท่านั้น เปิดโอกาสให้ถามปัญหาใครจะถามอะไรเชิญ
กระดาษนะคะได้แจกไปให้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณธัญญานะคะจะเดิน รับนะคะในคำถามที่พวกท่านอาจจะมีข้อสงสัยนะคะ ตรงนี้นะคะองค์หลวงปู่ให้ชื่อว่ารายการกระจกจริยธรรมนะคะ กระจกจริยธรรมก็คือจะสะท้อนให้เราเห็นถึงว่า จะมีคำตอบให้ได้ทราบได้อย่างไรโดย ทางพิธีกรนะคะจะเริ่มด้วยคำว่าปุจฉาแล้วท่านจะบอกว่าวิสัชนาแล้วเราก็จะอ่านคำถามแล้วท่านก็จะตอบให้นะคะก็ไขข้อข้องใจให้ทุกท่าน ได้ทราบหลายท่านอาจจะมีคำถามจากที่ได้เดินมาเมื่อตะกี้หรือว่าจะมีคำถามอื่นใดก็ตามนะคะก็สามารถส่งได้นะคะน้องธัญญากำลังเดิน เก็บอยู่นะคะ
ที่วัดเนี่ยเช้าๆอาทิตย์ต้นเดือนเนี่ยเขาจะไปรวมตัวกัน ถ้ามีคนไข้ฉันจะรักษาคนไข้ตอนช่วงเช้า 8:30 นจนถึง 11 โมงบางทีก็ประมาณ 12 โมงหรือบ่ายโมงกว่าจะเสร็จคนไข้แล้วต่อจากบ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นหรือ 5 โมงก็จะสอนกรรมฐาน ชาวบ้านเขาก็จะมารอฟังธรรมสอนกรรมฐานรับฟังกรรมฐาน อาทิตย์ต้นเดือนกับอาทิตย์กลางเดือน ก่อนหน้าเข้าพรรษาอาทิตย์ต้นเดือนก็จะสอนวิปัสสนาอาทิตย์กลางเดือนก็จะสอนสมถะ แต่ในช่วงพรรษาช่วงนี้สุขภาพพลานามัยของคนทั้งหลายไม่ค่อยดีก็จะเน้นเรื่องสมถะเรื่องปราณโอสถซะส่วนใหญ่ เพื่อให้กลับไปปรับสมดุลในกายตนให้จิตของตนมีพลังที่จะต้านต่อโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายได้ในระดับหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่นอกจากสอนเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็จะ ทุกสัปดาห์ฉันจะมีทำยาบ้างต้มซุปร้อนๆบ้างไอ้ซุปที่ประกอบขึ้นแล้วมันกันโรคหวัดได้ เขาเรียกว่าซุปที่เป็นอาหารเนี่ย กันโรคหวัดได้แก้โรคหวัดทำให้ร่างกายแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันป้องกันทำให้ร่างกายมีสุขภาพดีขึ้น ในระดับหนึ่งเพราะคนที่เขากินแล้วเขารู้สึก ร่างกายกระชุ่มกระชวยแข็งแรงมากขึ้น มันอยู่ในแวดวงของคนทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวนี้หวัดมันเป็นกันง่ายมากแล้วก็ติดกัน งอมแงมไปหมด จนมีความรู้สึกว่ามันระบาดไปทั่วแผ่นดินแล้วมันไม่สามารถที่จะไปกำหนดได้ว่าอยู่ในภาคไหนโซนไหน ที่ไหนที่ไหนก็เป็นไปหมดในวัดวาอารามก็ไม่เว้น ก็น่าเป็นห่วงเพราะมันทำลายเศรษฐกิจระดับหนึ่งเพราะคนเป็นก็จะนอนแบะทำอะไรไม่ได้3 วัน 5 วัน 7 วัน 10 วัน 15 วันอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเป็นหวัดอะไรก็เป็นไปทั่วไปหมดอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้เขาถามปัญหาแล้วกันคุณใครอยากถามอะไรเชิญ
ค่ะขออนุญาต กราบปุจฉาเป็นคำถามแรกค่ะปุจฉาค่ะ
วิสัชนา
เวทนากับจิตต่างกันอย่างไรการเจริญสติในสองอย่างนี้ต่างกันอย่างไรค่ะ
จิตเนี่ยมันเป็นสภาพรับรู้เวทนามันเป็นอารมณ์ มันต่างกันตรงที่ว่า ผู้รู้กับผู้ถูกรู้ จิตคือท่านผู้รู้เวทนาคือท่านผู้ถูกรู้ จบ
สาธุค่ะ ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
การปฏิบัติอย่างที่หลวงปู่สอนจะรักษาโรคได้อย่างไรค่ะ
ที่ทำเนี่ยมันไม่สามารถรักษาโรคได้เพราะบอกแล้วว่ามันเป็นเพียงแค่เบื้องต้นกิจเบื้องต้นในการที่จะรวมกาย กับจิตให้รวมกันมันจะมีขั้นตอนที่จะฝึกลม เขาเรียกว่าปราณ มันจะมีขั้นตอนที่สูงกว่านี้แต่นี่มันฝึกไม่ได้ก็บอกแล้วว่าอากาศ มันไม่เหมาะสมที่จะฝึกสูดเข้าไปก็มีแต่ฝุ่นพรม พ่นออกมาก็มีแต่ฝุ่นพรม ฉันก็ไม่รู้จะให้คุณสูดพรมเข้าไปทำอะไร ก็เลยไม่สอนไง จบ
ปุจฉาค่ะ
วิสัชนา
มีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ มือเท้าชาเกิดจากโรคเบาหวานมีวิธีการรักษาแก้ไขอย่างไรค่ะ
โรคเบาหวานเนี่ยต้องทำความเข้าใจว่าที่จริงแล้วเรา ในที่นี้ก็คงมีผู้รู้ที่เป็นหมอ แต่จริงๆแล้วเนี่ยโรคเบาหวานที่จริงมันเกิดจาก ร่างกายมันขาดอินซูลินกับ มีอินซูลินแล้วใช้อินซูลินไม่ได้ แล้วอินซูลินนี่มันก็ผลิตมาจากตับอ่อน มันมาจากตับอ่อนที่ร่างกายเรากินอาหารกินอะไรเข้าไปแล้วมันก็ไปแปลเป็นจากน้ำตาลไปแปลเป็นพลังงานที่ร่างกายมันสามารถดูดซึมเอาไปใช้ได้ นี่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเวลานี้เราไปหาหมอก็จะได้กินแต่ยาลดน้ำตาลอย่างเดียวเราไม่เคยได้ยาที่ได้รับการบำรุงตับ แล้วในขณะเดียวกันเมื่อน้ำตาลมันไม่ได้รับการดึงเอาไปใช้ มันก็จะขับออกมา ไอ้ตัวกระบวนการขับไปโรงงานขับมันก็จะทำงานหนักขึ้นกว่าเก่า ก็นั่นคือไต เราไม่เคยสนใจมันเลยว่าไอ้ไตกับตับเนี่ยมันเป็นสาเหตุของเบาหวาน ระดับหนึ่งระดับต้นๆเลยซ้ำไปหมอก็จะให้แต่ยาลดน้ำตาลจนกระทั่ง วันนี้เปลี่ยนยาชนิดนี้เดือนหน้าเปลี่ยนยาชนิดนั้นเปลี่ยนจนกระทั่งต้องมาฉีดฉีดแล้วก็รอวันตายแล้วก็ไม่ได้พัฒนาอะไรมากไปกว่านี้ แล้วก็กินกันอยู่อย่างนี้ทั้งชาติไม่หายสักทีแต่เวลาคนไข้ไปหาฉันเป็นโรคเบาหวานฉันจะไม่ให้ยาเบาหวานแต่จะให้ยาบำรุงไตกับตับ และถ้าน้ำตาลขึ้นจริงๆฉันก็จะแนะนำว่าไปต้ม ใบตำลึงกับ เลือดหมูอย่างเงี้ยแกงเลียงตำลึงแกงจืดตำลึงอะไรอย่างเงี้ย เอาอาหารที่เขามีอยู่ในบ้านเขาในพื้นบ้านเขาเนี่ยเอามาเป็นยารักษาเขาแต่จะให้ยาบำรุงไตกับตับ และถ้าจำเป็นเบาหวานมันขึ้นจริงๆก็จะให้ยาเบาหวาน ซึ่งยาเบาหวานก็ทำจากเม็ดจากมะระจากมะแว้งอะไรพวกนี้ซึ่งมันเป็นผักพื้นบ้านที่เขากินกันอยู่แล้ว หรือไม่ก็ไปแนะนำให้กินน้ำพริก มะแว้งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจว่าหมอบ้านเราเนี่ยอายที่จะใช้ภูมิปัญญาบรรพบุรุษ หมอบ้านเราเนี่ยนะอายที่จะใช้ภูมิปัญญาบรรพบุรุษไม่กล้าที่จะบอกให้คนไข้ใช้ภูมิปัญญาบรรพบุรุษแต่ ชอบที่จะไปใช้ภูมิปัญญาตะวันตก แล้วก็บอกให้เราไปซื้อยาตะวันตกมาปีหนึ่งเป็นหลายเป็นแสนแสนล้านนะ พวกคุณอยู่กระทรวงสาธารณสุขก็คงรู้ดีว่าเราเสียงบประมาณซื้อยาต่างประเทศมาปีเป็นแสนล้านกับเวลานี้เนี่ยฟ้าทะลายโจร พวกกำลังจะข้ามไปกินอีกแล้ว ซึ่งบรรพบุรุษเราใช้กันมาตั้งแต่ก่อสร้างร่างแผ่นดินก่อร่างสร้างแผ่นดินมาเราก็ใช้สมุนไพรเหล่านี้แต่เราไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ เราให้ความสำคัญต่อยาที่มันสำเร็จรูปแล้วเป็นเคมีภัณฑ์ที่เราภูมิใจมากซึ่งกิน มีคนไข้คนหนึ่งมีไม่ใช่คนเดียวหลายคนมาหาฉันเป็นโรคไทรอยด์อักเสบไทรอยด์เป็นพิษต่อมไทรอยด์เป็นพิษ กินยา จนกระทั่งกลายเป็นว่าบวมไปทั้งตัว บวมไปทั้งตัวอายุ70กว่าแล้วเราก็เลยต้องบอกให้ลดยา เราหาอาหารที่กันโรคไทรอยด์ฉันเขียนหนังสือไว้เล่มสุดท้ายไม่ใช่คำว่าเล่มสุดท้ายไม่ใช่จะตายแล้วนะ แต่เล่มสุดท้ายของกระบวนการรักษาก็คืออาหาร9รสรักษาโรค อาหาร9รสรักษาโรคในนั้นจะเขียนไว้เสร็จว่าฤดูนี้ควรกินอาหารรสอะไรโรคนี้ต้องกินอาหารรสอะไรวัยนี้เนี่ยหมอแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาจะมีวัยสำหรับวิเคราะห์โรค3วัย ปฐมวัยมัชฌิมวัยและปัจฉิมวัยปฐมวัยนี่มันมีอะไรเป็นเหตุมูลเหตุแห่งโรค ก็มีน้ำเป็นมูลเหตุแห่งโรคเราก็ต้องหาอาหารที่เหมาะสมกับกำกับกับดูแลธาตุน้ำอย่างนี้เป็นต้น มัชฌิมวัยมีอะไรเป็นมูลเหตุแห่งโรคก็ไฟ ธาตุไฟเป็นมูลเหตุแห่งโรคมัชฌิมวัยตั้งแต่เท่าไหร่อายุ16ขึ้นจนถึง40เนี่ยเขาเรียกว่ามัชฌิมวัย ปัจฉิมวัยก็คือ40จนกระทั่ง แง้มฝาโลง นั่นแหละปัจฉิมวัยโรคอะไรมีอะไรเป็นมูลเหตุแห่งโรคก็ธาตุลมเป็นมูลเหตุแห่งโรคคนแก่ๆก็ชอบเป็นลมลมขึ้นเบื้องบนลมลงเบื้องต่ำอะไรอย่างเงี้ยอาหารสำหรับกำกับดูแลรักษาโรคแต่ละวัยเป็นอย่างไรฉันเขียนไม่เสร็จอ่ะเพราะไม่อยากให้คนกินยาจนเป็นอาหารเหมือนสมัยนี้ คนบางคนเป็นหลายโรคเบาหวานความดันหัวใจไตอักเสบโอ้โหเล่นเป็นกรรมเลย หมอก็ไม่สนใจหรือไงก็ไม่รู้ไม่แน่ใจหรือจะภูมิใจมากกับการได้จ่ายยาเยอะๆแล้วที่สุดก็จบลงตรงคำว่าคนไข้หายจากโรคนั้นแต่มาตายเพราะโรคไต อย่างเงี้ย ตับแข็งตับอ่อนทรุดพิการอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อไม่นานมานี้มีคุณหมอท่านหนึ่งใจดีมากมาแนะนำให้พวกเรา ใช้ยาฟ้าทะลายโจรสำหรับป้องกันโรคหวัด แต่คุณหมอก็ไม่ยอมบอกว่า ฟ้าทะลายโจรมีฤทธิ์ แต่มันก็มีพิษ ถ้ากินยาวนาน คุณหมอไม่บอกฟ้าจะมาบอกเอาอีกทีก็ฟ้าทะลายโจรหมดตลาดไปแล้ว คนก็กินมานานแล้วจนกระทั่งตับเป็นขุยตับทรุดแล้วอย่างนี้เป็นต้น
เดี๋ยวพอคำถามเสร็จพอคำถามเกี่ยวกับสุขภาพเสร็จ
ยาเนี่ยมันต้องรู้ฤทธิ์แล้วก็รู้พิษรู้รสด้วยไม่ใช่รู้แค่ฤทธิ์รู้รสแต่ไม่รู้จักพิษกินแล้วมันก็อย่างที่ได้แล้ว ครึ่งผีครึ่งคนอย่างที่เห็นนะเยอะแยะมากมายเราเสียหาย เราไม่ค่อยเชื่อภูมิปัญญาบรรพบุรุษไงสุดท้ายก็จบลงตรงคำว่าต้องเสียเงินเป็นแสนล้านอย่างที่เห็นนะ จบ
สาธุค่ะ สืบเนื่องเบาหวานต่อเจ้าค่ะ ปุจฉาค่ะ
วิสัชนา
เป็นเบาหวาน 18 ปี ทานยาเบาหวาน แล้วก็ยาบำรุงตับบำรุงไต มีอาการร้อนในมาก จะมีวิธีแก้ไข อย่างไรคะ
ก็ ต้องกินแกงเรียงตำลึงตำลึงที่เป็นยาเย็นนอกจากเป็นยาเย็นแล้วมันยังเป็นยาลดน้ำตาลในเลือดได้แล้วมันกินมากเท่าไหร่ก็ไม่เป็นพิษและเป็นยาระบายอ่อนๆด้วย ต้มเช้าๆต้นจืดจำลึงกินสักถ้วยหนึ่งถ้ามันรู้สึกร้อนใน กระสับกระส่ายกระหายน้ำอย่างเงี้ยใช้ได้ นอกจากจะกินเป็นยาภายในแล้วก็ยังใช้ทาเป็นยาภายนอกเป็นผดผื่นคันเป็นเริมเป็นงูสวัดก็ใช้ได้ในระดับหนึ่ง ฉันเวลารักษาโรคงูสวัดฉันใช้น้ำแข็ง กับใบตำลึง แล้วก็ตบท้ายด้วยขี้ผึ้งเทพโอสถที่ฉันหุงขึ้นมา3 วันเท่านั้นยุบ โรคงูสวัด ไม่ต้องกินยาปฏิชีวนะ แต่ถ้าเป็นหมอสมัยใหม่เขาก็จะให้ยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อ ก็กินไปจนกระทั่งมันหายมันยุบไปแหละ นั่นก็ไม่แน่ใจว่าวิธีคิดของ คือ ฉันจะพูดยังไงดีอะ จะพูดว่ายาบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้รับการยอมรับจนกระทั่งขึ้นทะเบียน หรือเปล่าไม่แน่ใจมันก็เลยกลายเป็นของเถื่อนใครจะใช้พวกนี้ก็เป็นหมอเถื่อน แล้วมันก็เลยกลายเป็นวิชาเถื่อนความรู้เถื่อน แล้วคุณภาพก็เถื่อน แล้วก็ไอ้คนที่มองเห็นความเถื่อนซึ่งมีข้อต่างนั่นคือต่างชาติก็เอาความเถื่อนของเราไปแปลงเป็นความสุขแล้วก็มาขายเราแพงๆแล้วเราก็ภูมิใจมากกับการได้ซื้อของเถื่อนจากเราแต่ถูกของเขา เราซื้อมาแพงๆเนี่ยเราภูมิใจมาก น่าเป็นห่วงเมื่อ2 วันอ่านหนังสือพิมพ์จนถึงวันนี้นี่ก็ยังมีข่าวอยู่ตลอดเวลาว่าต่างชาติกำลังจะมาจดทะเบียนฟ้าทะลายโจรลูกใต้ใบ ฟ้าทะลายโจรลูกไตใบไพรขมิ้น พวกเราทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ นักวิชาการทั้งหลายทำอะไรกันอยู่ปล่อยให้เขามาปล้นทรัพย์สมบัติของประเทศและแผ่นดินและบรรพบุรุษ ทั้งๆที่เราก็รู้ว่านี่มันเป็นของมีค่า เราโดนปล้นไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วตั้งแต่พันข้าวจนกระทั่งเป้าน้อยจนถึงวันนี้ที่จะมาปล้นเอาภูมิปัญญา พื้นๆที่เรามีใช้กันอยู่ในแผ่นดินทั่วทุกภาคเราใช้กันอยู่ ฟ้าทะลายโจรนี่เป็นยาสามัญพื้นบ้านของบรรพบุรุษ แก้อักเสบแก้เริมแก้งูสวัดแก้ไข้ลดน้ำตาลลดความดันได้สารพัดอย่าง แล้วก็เป็นตัวกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันระดับหนึ่งแล้วก็ทำให้ขับน้ำเหลืองเสียแก้ร้อนในกระหายน้ำแก้ปากเปื่อยปากแฉะ เราไม่เข้าใจไม่รู้จักไง เรารู้แต่ว่าไปซื้อเขาสบายใจกว่า มันถูกแหละมันสะดวกหรือเปล่าไม่แน่ใจ จบ พูดแล้วก็อยากผูกคอตาย
สาธุเจ้าค่ะ
ประเทศไทย เอ๋ย
กระทรวงสาธารณสุขนะคะก็เราก็มีความรู้สึกว่า มีความตระหนักนะคะในเรื่องของเรื่องไข้หวัดใหญ่ค่ะขณะนี้ก็มีผู้เขียนคำถามมาค่ะปุจฉาค่ะ
วิสัชนา
ในภาวะที่มีโรคไข้หวัดใหญ่ระบาดสายพันธุ์ใหม่นะคะกำลังระบาดอยู่ควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรที่จะป้องกันโรคได้ควรจะรับประทานอาหารอย่างไรค่ะ
โรคหวัดเนี่ยทุกชนิดน่ะมันเป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ สำคัญที่สุดเราต้องแข็งแรงคือต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยไม่ต่ำกว่า6หรือ8ชั่วโมง เราไม่จำเป็นต้องไปตามดูนางเอกบทสุดท้ายว่ามันจะได้กับพระเอกหรือเปล่าจนกระทั่ง5 ทุ่มเรา ไม่จำเป็น เราไม่จำเป็นว่าต้องไปเชียร์ว่าบอลมันจะแพ้มันจะชนะแล้วเราจะตายเราไม่ใส่ใจตัวเราเนี่ยแย่มาก เพราะฉะนั้นรู้จักนอนแต่หัวค่ำเกิน3 ทุ่มขึ้นไปเนี่ยตับมันต้องการพักผ่อนให้มันพักบ้างเราใช้งานมันเต็มที่แล้วทั้งวัน นอนไม่เกิน3 ทุ่มหรืออย่าให้เกินถึง4 ทุ่มเนี่ยแย่แล้ว แล้วก็ตื่นเช้าๆขึ้นมาเอาเนื้อออกไปตากแดดซะบ้างดื่มน้ำแก้วใหญ่ๆแล้วก็ออกไปตากแดดยามเช้าแดดยามเช้าเนี่ยมันทำให้เลือด เม็ดเลือดแดงเนี่ยได้พลังงานอย่างสมบูรณ์มันช่วยทำให้เม็ดเลือดแดงเข้มข้นแล้วมีภูมิคุ้มกันได้เยอะในร่างกาย เช้าเวลาหลวงปู่ไปบิณฑบาตกลับมาวางบาตรดื่มน้ำฉันน้ำเสร็จหลวงปู่ก็จะออกเดินแกว่งแขนแกว่งขากลางแดด6 โมงเช้าถึง8 โมงเนี่ยเดินตรวจงานไปเหงื่อก็ซึมนิดๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกกระชุ่มกระชวย ก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเป็นหวัดหรือไปติดโรคกับใครมากมายนักในขณะเดียวกันก็กินอาหารฤดูนี้ก็บอกแล้วว่ารสเผ็ดร้อนเปรี้ยว ขม อย่าไปกินอาหารรสจืดเย็นเหตุผลก็เพราะว่ารสจืดเย็นเนี่ยมันจะทำให้ปอดชื้น และทำให้เสลดเหนียว ทำให้เสลดมากอย่างนี้เป็นต้น ลมกำเริบน้ำกำเริบไฟมันจะดับ ก็ต้องกินอาหารให้มันเหมาะสมกับฤดูกาล รส เผ็ดร้อนเปรี้ยวขม เปรี้ยวก็รู้กันอยู่แล้วว่ามีวิตามินซีไม่ให้คนโบราณในฤดูนี้เขาจะนิยมต้มส้ม ปลาทูต้มส้ม อะไรนะ ไอ้นั่นมันแกงส้มใบมะขามอ่อน ต้มโครงต้มอะไรสารพัดต้มมาแหละ ในต้มส้มปลาทูมันมีอะไรมีขิงใช่ไหมเราก็รู้กันว่าขิงนี่มันช่วยละลายและขับเสมหะ แล้วก็ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันเป็นยาร้อนมีฤทธิ์และลดร้อนอย่างนี้เป็นต้น หรือไม่ก็แกงส้มดอกแคก็แก้ไข้หัวลมลดความร้อนภายในกาย ใครที่เป็นไข้ไปแล้วก็กินแกงส้มดอกแคก็มีวิตามินซี ดอกแคเขาไม่ได้ใส่ดอกแคอย่างเดียวเขาก็ใส่ดอกกระเจี๊ยบใส่ใบกระเจี๊ยบแดงอย่างนี้เป็นต้น ใบกระเจี๊ยบแดงนี่มีวิตามินซีชั้นเยี่ยมทีเดียวใส่เข้าไปในกระบวนการแกงส้มก็ยิ่งอร่อยแล้วก็ทำให้ขับถ่ายสะดวกอย่างเงี้ย ถ้าดูแลสุขภาพก็คืออย่าว่ารู้ตัวว่าเป็นก็อย่าไปคลุกคลีกับหมู่คณะ ถ้าจำเป็นต้องคลุกคลีก็หาถุงดำคลุมหัวซะ เพราะจะบอกว่าปิดผ้าอนามัยมันคงไม่ได้เอาถุงดำคลุมแล้วเจาะตาแล้วกัน เดี๋ยวนี้มันไม่กลัวไอ้คนที่กลับไม่เป็นโรคกลับกลัวสังเกตไหม ไอ้คนเป็นกับไม่กลัวไปเฉยเลยไปจามใส่เข้าไปไอใส่เข้าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาในที่วัด